เซอร์ไพรส์จัดหนักนักแสดงสาวประกาศแต่งงานแล้วกลางไอจี เรียกได้ว่าโด่งดังมาจากทีวีเดอะสตาร์สำหรับเชอรีน ณัฐจารี หรือเชอรีนเดอะสตาร์ 9 น้องสาวแท้ๆของศิลปินชื่อดัง อย่างนิชคุณ 2PM หากใครที่ติดตามหรือเป็นแฟนคลับของทั้งคู่ ก็จะรู้ว่าพี่ชายห่วงน้องสาวเอามากๆ แถมทั้งคู่ยังสนิทกันสุดๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเชอรีนได้ประกาศข่าวดี โพสต์ภาพแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย ระบุข้อความว่า จริงๆเราสองคนแต่งงานกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ แต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้ไม่ได้มีรูปถ่ายดีๆ หรือโพสต์บอกกล่าวอะไร ไม่รู้จะบอกยังไงด้วย เขิน เอาเป็นว่าตอนนี้ออกเรือนแล้วครับ น้องสาวคนเล็กไม่เด็กแล้วนะ ยังไงทีมงานของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเชอรีนด้วยนะคะ